สวัสดีค่ะ ตอนนี้เกดอยู่ที่ปอยเปตค่ะ วันนี้เรามากินชาบูสุกี้กันค่ะ ที่ร้านนี้ค่ะ ร้านชาบูสุกี้ทีสิบเก้าอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นตลาดที่อยู่ข้างๆเอ็มมาร์ทค่ะ เอ็มมาร์ทนะคะอยู่ตรงข้ามกับสตาร์ ดี เอ็น เอ ค่ะ ถ้าเรามาจากทางโน้นนะคะ ก็คือมาจากหน้าด่านค่ะ แล้วก็ ไปทางโน้นค่ะ ก็จะเป็นกาแล็กซี่แล้วก็ตลาดน้ำพุค่ะ ร้านชาบูสุกี้ทีสิบเก้าค่ะ อยู่ตรงที่มีต้นซากุระสีชมพูนั้นค่ะ ชาบูสุกี้ค่ะทีสิบเก้าเขาก็มีราคาบุฟเฟ่ต์นะคะ สองเก้าเก้า สามห้าเก้า แล้วก็สี่เก้าเก้าค่ะ หิวแล้ว โอ้ยร้านเขาก็ทำน่ารักดีนะคะ ที่ร้านเขาก็จะมีน้ำจิ้มสี่อย่างนะคะ มีน้ำจิ้มสุกี้สูตรเฉพาะของทางร้านค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็อันนี้เป็นเต้าหู้ยี้ค่ะ เขาก็มีนี่ค่ะกระเทียม แล้วก็พริกค่ะไว้ให้เติมด้วยค่ะ เราสามารถเลือกได้สองน้ำซุปเนี่ยค่ะ ฟรี แต่ถ้าสมมติว่าหมดแล้ว เราจะเติมเราก็ต้องจ่ายเพิ่ม ห้าสิบเก้า บาท แต่ว่าเติมได้ไม่อั้น ตรงนี้ก็เป็น open bar ของเขาอะค่ะ เป็นผักแล้วก็ลูกชิ้นต่างๆค่ะ เลือกตักได้ตามใจชอบเลยค่ะ
เออเดี๋ยว ผัก
อุ้ยผักเขาสดมากเลยเนาะ
นี่พี่น้ำไปก่อน
ทุกอย่างเลยน่ากินมากเลยอะค่ะ
รักษาสุขภาพต้องกินผักเยอะๆนะคะ
อืม เป็นสีขาว
อ๋อ
โอ้ยน่ากินมากเลยอะ
ฟักทองค่ะ อันนี้ผักของชอบนะคะ อันนี้ไปทำน้ำซุปค่ะ
ถูกต้อง
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
หอยใหญ่มากนะคะ พี่จุ๋มกินไหม ค่ะไส้
จะตัก
ไหนดูซิบองจุ่มกินอะไร
เนี่ยพวกผักข้างบนข้างล่างเส้น
เอาเส้นเหรอ อ๋อบองจุ่มเป็นพวกกินเส้นนะ
อันนี้ด้วยจ้ะ
เยอะ เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ เขาก็กินเส้นอุด้ง
อืมอันนี้คืออะไรนะ
เส้นอุด้งค่ะ
เยอะไปนะป้า ยัง
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
อยาก
แล้วนี่โอเคแค่นี้แหละ
เครื่องดื่มในตู้นี้ก็ตามราคาที่แปะไว้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นเครื่องดื่ม refill ค่ะ คนละ สามสิบห้า บาทค่ะ แก้วสีชานี้ไว้ดื่มเครื่องดื่ม
ชามะตูม
refill ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องดื่มที่อยู่ในตู้แช่ค่ะ
เป็นชาเป็นลอนแบบเย็นๆครับ
อันนี้น้ำอะไรนะคะ น้ำมะตูมเหรอคะ
นี่ น้ำมะตูมครับ
อันนี้อะคะ
นี่ชาไต้หวันครับ
ชาไต้หวันอันโนนะคะ
นี่ชานมครับ
อ๋อ อันนี้เก๊กฮวย
นี่แกงหวย
ในแต่ละวันเครื่องดื่ม refill เขาจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบ ลูกค้าชอบอะไรนะคะ
ลูกค้าไปชอบเป็นชาแกะหวยนะ
เก๊กฮวย
แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นของทานเล่นค่ะ อ๋อ น่ากินมากเลย อันนี้อะไรอะคะ
จะปีกไก่ทอด
ปีกไก่ทอด มีเฟรนช์ฟรายค่ะ
เฟรนช์ฟราย
ขนมนี่เหมือนกันทุกวันไหมคะ ไม่เหมือนค่ะ เปลี่ยนตลอดเหมือนกัน อ๋อ ขนมก็เปลี่ยนตลอดค่ะ ต้องมาทุกวันนะคะ จะได้รู้ว่าเขามีขนมอะไรบ้าง
ฝั่งนั้นเอาเอาไหมคะ ผักเอาไหมฝั่งนั้นอ่ะ
อืม เอาเอาก็ได้ค่ะแต่ว่า เลือกได้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ งั้นลงฝั่งนี้ให้หมดเถอะไป
อาหารที่อยู่บนโต๊ะนี้จะอยู่ในเซตราคา สี่เก้าเก้า ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นวากิวออสเตรเลียค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นวากิวเสือร้องไห้ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นริบอายออสเตรเลีย ส่วนตัวนี้เป็นหมูสันคอ ส่วนตัวนั้นเป็นหมูสามชั้นค่ะ ตรงนี้จะเป็นเนื้อสันคอค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเนื้อใบพายค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อออสเตรเลียค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นกุ้งย่างเนยค่ะ อันนี้จะเป็น salmon sashimi แซลมอนดอง แล้วก็ตามด้วยกุ้งดองค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นของทะเลสดค่ะ อันนี้จะเป็นหมูเด้ง
อันนี้มีสองอันใช่ไหมคะอุ๊ย
เนื้อ ใช่ค่ะ
แอบจิ้มนิดนึง
อันนี้เป็นหมูเด้งธรรมดากับหมูเด้งทรงเครื่องค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นปลากระพงค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปลาดอลลี่ ด้านนี้จะเป็นกุ้งเผาค่ะ
อันนี้เป็นเครื่องเคียงของอะไรคะ
เอ่อเครื่องเคียงของชาบูเลยค่ะลูกค้า อันนี้สามารถทานได้กับชาบูทั้งหมด
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นทะเลถังค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กุ้งถังค่ะ
ค่ะ อ๋อพี่เห็นพี่เห็นเหมือนกันก็คือ
ส่วนทางนี้จะเป็น
อันนี้กุ้งถังก็มีกุ้งอย่างเดียว ถ้าเป็นทะเลก็จะมี
ใช่ค่ะ รวมค่ะมีปูมีหมึกด้วยค่ะ
อย่างอื่นค่ะ ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมสดค่ะ
อุ้ยพี่ชอบอันนี้ที่สุดเลยค่ะ
ลูกค้าในในราคาอื่นสามารถทานได้ค่ะ แต่ต้องซื้อเพิ่มในราคา สองร้อยห้าสิบบาทต่อจ้ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แซลมอนเขาสดแล้วก็ดูน่ากินมากเลยค่ะ กุ้งย่างเนยค่ะ น่ากินมาก น้ำจิ้มก็ดูน่ากินค่ะ
แบบเลย ขอแอบขอแอบมันก็ได้
อือหือฟินเฟอร์ค่ะ
หมดเตียง
อืมงานพิเศษแต่มาลองเนี่ย งานเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
เออยังสวยมากเลยเนาะ เนื้อเขาแบบ โอ้ย ขนาดชิดหน้าแล้วพูดไม่ออก
ไม่บอกใครเลย อื
โอ้ยสดมาก
ม
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเด็ดเลยจ้า
หอยตัวโตมากเลยค่ะแบบน่ากินมาก
ไม่อยากกินกุ้งแม่น้ำ
ต้องลองนะ
ที่กิน
อ
โอ้ยหอยื
ใช่ไหม
ม
ตัวใหญ่ม
โอ้ย
อื
าก
ม
ดูพี่นางก่อน โอ้ย โอ้กินแบบนี้เหรอ
อุ้ยบองจุ่มไม่เคยกินหอยเหรอ
ไม่เคยจ้ะ
อ๋อไม่เคยนี่ครั้งแรกค่ะครั้งแรกในชีวิต
อ้าปากกว้าง
โอ้ยตายละโอ้ยใหญ่มากเลยอะ
นั่นแหละ
อืม
โอ้ย
โอ้ย
อืม
อร่อยไหมคะกินครั้งแรก
โอ้ยอร่อยมากจ้ะ
อยาก
อยากกินอีกอะ
หอยนางรมตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน หอยนางรมอร่อยมาก
อืม
อร่อยที่สุด
น้ำซุปก็อร่อยมากหมูก็อร่อยมาก
อร่อยทั้งหมดแหละทุกอย่างอร่อยหมดเมื่อกี้กินแล้วตัวหนึ่งแล้วก็อยากลองอีกตัวหนึ่งอ่ะมันติดใจมากเลยอ่ะ
อิ่มแล้วเหรอเขามีขนมหวานด้วยนะอย่าลืมไปชิมนะ ขนมหวานเขามีไม่ซ้ำกันเราต้องมาทุกวันนะจะได้รู้ว่าเขาขายอะไรบ้าง
ความเปรี้ยวของมะนาวมีความเผ็ดของพริกเลยคือหนูอยากให้มีรสชาติด้วยความที่หม้อต่อหม้อเลย
อยากชิมกุ้งถังค่ะ ชิมซอสก่อนได้ไหม
ก็เลยแบบเข้มข้นมากเลย
อืม
อืมอร่อย
แต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยนะคือรสชาติอะเหมือนของคนไทยหมดเลยอะ
วิอร่อยจังเลยอ่ะ กุ้งถังเขาอร่อยมากอ่ะ
แต่ถ้ารสชาติฝั่งนี้นะเธออะ
แกะแล้วซอสมันก็ออกไปกับเปลือกอ่ะ
เพื่อที่เขาไม่ใช้ อ๋อเหรอ
ถูกปะ
แล้วเราก็ต้อง
กินแล้วรู้สึกเหมือนกินอยู่ไทยเลย
จิ้มนะ
ใช่เหมือนก็เหมือนกับเราอยู่ร้านอาหารฝั่งไทยอ่ะอืม
ใช่แตกต่างโอ้ย
ถูกต้องแต่
อ
อืมืแต่พี่เคยไปกินร้านอาหารไทยก็จริงนะแต่บางอย่างอะปรับเหมือนฝั่งนี้เลยอะ
ม อร่อยอ่ะ ต้องจิ้มซอสเขาด้วย ต้องเอากุ้งตัวที่แกะแล้วอ่ะ
เออปรับแบบหวานหวาน
เออ
มาจิ้ม
ปรับแบบ
หวาน
ซอสตัวที่ยังไม่แกะอ่ะ
หวานๆนะเราก็บอกเฮ้ยทำไมวะคนไทยทำทำไมรสชาติทำไมมันไม่ได้เหมือนคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอร่อยอร่อยมากเลยค่ะตอนนี้เราก็จะคลุกเส้น
อืมกินได้ สปาเกตตี้เหรอ
เสื้อใช่ไหม
คลุกเส้นเรียบร้อยแล้ว
เออลอย
อร่อยมากเลยแหละ
หมายถึงเสื้อใช่ไหมนั่นน่ะ
อืม
น่ากินมากเลยอ่ะ
รสชาติเข้มข้นมากอร่อยมาก
นี่มา ที่เขาขึ้น
เฮ้ยเส้นสปาเกตตี้ในกุ้งถังอะค่ะอร่อยมากเลยอะ
แต่เห็น แต่แต่นี่ขับรถนานใช่ไหม
อื
อืม
ม
ประมาณสี่ห้าชั่วโมง
หนูไม่มี อยากได้แล้ว
อืม เราว่าชอบกินหม่าล่ามาก เฮ้ยลองชิมน้ำจิ้มของที่ร้านแบบ original
มันไม่มันก็ไม่ฉุนเกินนะคะ
อันนี้กำลังชิมน้ำจิ้มสุกี้สูตรพิเศษของทางร้านอยู่ค่ะ
หรือว่าโควิดรอบสี่พี่ ฉีดได้
ถึงบ้านแล้วเหรอ
ฉีดไปเป็นอะไรจะจะเป็นไข้เหรอ หน้าตาจะเป็นไข้หรือว่ายังไงเวลาฉีดไป
อืมอร่อยดีค่ะ มันๆ
ไม่สบายไหม
น้ำจิ้มสูตรเฉพาะของทางร้านเขาก็จะออกมันๆนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าเขาใช้เนยถั่วค่ะ ไม่เหมือนร้านอื่น เนยถั่วนี้ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ใช่เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มเนี้ยใช้เนยถั่วค่ะ อืม อร่อยอะ ว่าแล้วไม่เหมือนร้านอื่นเลย ลองชิมน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
ปลาปลาแซลมอนปลา
ปลาเนี่ย เออ
เขาลองปลาแซลมอน
อืม
เขาลองชิม
นี่ก็กินได้
น้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยค่ะ เข้มข้นมากเลยค่ะ
กินแล้ว
เปรี้ยวๆอร่อยดี ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอะอร่อยมากเลยอะ เด็ดมาก ชอบแซลมอนดองจังเลยค่ะ
อยากได้สักลูกไหมล่ะ no no no
อืม ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่บ่ายสามถึงตีสองนะคะ คือว่าเขาอะรับออเดอร์จนถึงตีสองแล้วก็ลูกค้าสามารถนั่งทานได้จนถึงตีสี่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะที่แนะนำร้านชาบูดีๆที่อร่อย สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ฟินเวอร์ค่ะ
ชงันคลังนะ
ชาบูสุกี้ทีสิบเก้า จัดว่าเด็ดค่ะ